โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเรา วี ไอ พี เค แอล เอ็น ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปนี้จัดไปสามคู่ครับฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนทั้งสามคู่ครับไปเริ่มที่มัลโม่จะเปิดบ้านเจอกับเฮลซิงบอร์กนะครับทีมบวยครับมัลโม่เนี่ยสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะเดเกฟอร์สมา สองศูนย์ นะครับมีโอลาตอยโวเนนมิดฟิลด์ตัวเก่งเป็นตัวหลักนะครับกองหน้าเป็นอีซักคีเซ่เจอกับเฮลซิงบอร์กจมบวยของตารางมีแค่ห้าคะแนนนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับ เอ เค โซนามา หนึ่งสอง ครับมีรัสมุสจอห์นสันกับแอนโทนีฟานเดอร์เฮิร์กนะครับยืนเป็นกองหน้าแน่นอนแฮนดิแคปเปิดมาให้มัลโม่เป็นต่อพอสมควรครับเฮลซิงบอร์กเป็นน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาครับดูแล้วทานกระแสลีกสูงสุดไม่ไหวนะครับแพ้มาสี่เกมติดมาเยือนมัลโม่ทีมแกร่งเล่นในบ้านดุดันดูแล้วมัลโม่ชนะขาดถึงสองประตูแน่คู่นี้เชียร์บอลต่ออย่างมัลโม่นะครับ คู่ต่อมาคาลมาจะเปิดบ้านเจอกับวานาโมครับคาลมามีสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอมอร์บี้มา หนึ่งหนึ่ง นะครับมีอิซักยานสั้นกับคาร์ลกุสตาฟสันยืนเป็นคู่กองหน้าในขณะที่วานาโมสิบสองแต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะฮัมมาบี หนึ่งศูนย์ ครับมีออสการ์โยฮันสันกับมาคุสแอนทอนสันนะครับยืนเป็นคู่กองหน้าแฮนดิแคปเปิดมาให้คาลมาเป็นต่อนะครับคือจะว่าไปวานาโมเนี่ยเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแต่ดูแล้วฟอร์มน่าสนใจครับนี่ชนะมาสองเกมติดดังนั้นดูแล้วอยู่ในช่วงเล่นดีนะครับคาลมาแฮนดิแคปบังคับชนะแพงไปครับเชียร์บอลรองอย่างวานาโมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนอีกหนึ่งคู่นะครับเอลฟ์บอกจะเปิดบ้านเจอกับวาลเบิร์กครับเอลฟ์บอกมีอยู่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอนอร์โคปิ้ง สองสอง นะครับตัวหลักๆเป็นซิมอนโอซันเล่นกับเพอร์ฟริกในขณะที่วาลเบิร์กสิบเอ็ดแต้มครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เยอร์กาเดนมาเละศูนย์ต่อสี่นะครับอเล็กซานเดอร์โยฮันสันกับวิกเตอร์คาร์ลสันยืนเป็นคู่กองหน้าครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเอลฟ์บอกดีกว่านะครับในบ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สามหนึ่ง แฮนดิแคปเปิดไม้เอลฟ์บอกเป็นต่อพอสมควรครับคือเอลฟ์บอกดีกว่าแน่ครับแต่ว่าตามแฮนดิแคปต้องยิงสองลูกผมมองว่าแพงเกินไปครับวัดใจวาลเบิร์กนะครับดูแล้วมีมุมเสมอได้หรือต่อยแพ้เต็มที่แพ้ประตูเดียวได้เฮอยู่ดีเชียร์วาลเบิร์กนะครับสรุปสามทีมครับในฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคาน ผมชอบไปที่มัลโม วานาโมและวาลเบิร์กนะครับเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย